สีมันเพี้ยน สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเสี่ย เปียกเสี่ยเอก สวัสดีทุกท่านที่รับชม อันนี้เป็น คาเยน 18Z คันนี้ฟอร์ด สวัสดีครับเสี่ยฮอนด้าเสี่ยชัยวัฒน์สวัสดีครับ เดิมใส่มาฮะแต่ว่าไม่สมดุล ข้างหน้าก็ใส่มา แต่ไม่สมดุล เลยถอดออก จัดชุดใหม่ ความคมของฮับ เหลี่ยมสันคมไหม หมุดก็เฉพาะนะไม่ซ้ำใคร สวัสดีครับเสี่ยจักรพงศ์ เสี่ยทรงพลสวัสดีครับเสี่ยสุทธิพงศ์ เสี่ยสาโรจน์เสี่ยดิน เสี่ยอนุวัฒน์ มีบางฝุ่นฮะเดี๋ยวถอดให้ดูข้างในมีอะไร อันนี้ลาบโฟ เนี่ยไม่ซ้ำเลย คัตตอมจริงๆไม่ซ้ำกัน
เบรกมือฝั่งโน้น
ให้ดูฮะ สวัสดีครับเสี่ย อุทิศ เสี่ยวิทูลเสี่ยนฤทธิ์ ข้างใน อันนี้เบรกมือชุดเบรกมือของเราทำเอา เป็นตัวเดียวกันกับ New Fortuner ปัจจุบันเนี่ยฮะ สร้างใหม่นี่ก็ถอดออกของเดิม เขาใส่มาแล้ว เขามีบูธด้วย เสี่ยสวัสดีครับเสี่ยนฤทธิ์เสี่ย จักรวุฒิ เสี่ยพร เสี่ยณัฐนันท์เสี่ยสาคม เสี่ยนัทวัฒน์ เสี่ยสาโรจน์เสี่ยดินสวัสดีครับ รีโวหัวเดี่ยว สวัสดีครับเสี่ยวุฒิ รีโวหัวเดี่ยวถ้าชุดหลังพาโด เวลานี้มีเป็นแผงใหม่ฮะเป็นแผ่นเพจใหม่ 37,000 ติดตั้งเองลด 2,000 พร้อมจัดส่ง สวัสดีครับเสี่ยบัต โอ้บัตรไลเยียด้วย สู่ท้องฟ้าเวิ้งว้างเนี่ย เสี่ยวัชรพงศ์สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่บอกต่อเสี่ยก๊อฟ สวัสดีครับ รับเหมาสายล้างโอ้เยี่ยมเลย สวัสดีครับเสี่ยยุ่น เสี่ยลำปามเสี่ยนพสิทธิ์ สวัสดีครับคือของเรา จัดเบรกมือชุดนี้ให้ต่อไปจะหายากครับเพราะว่าของพาโดสวัสดีครับเสี่ยนพดล เสี่ยนพสิทธิ์ ก็ อันนี้เราความสมดุลฮะผมบอกให้เลย ทุกอย่างต้องสมดุล คันนี้ ใส่แต่หน้าไป ผมได้บอกเขาไว้แล้วว่า ใส่แต่ข้างหน้ามันไม่ ดีนะใส่แต่ข้างหลังก็ยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วในที่สุดก็ต้องกลับมา และวันนี้ไปเทสแล้ว คันที่เป็นดิสสี่ ไปถึงไหนยังอยู่ที่เดิมฮะรอสีกลับมา รอล้อด้วย สวัสดีครับเสี่ยธีรพงษ์เสี่ยอดิศร ของปาเจโร่งบเท่าไหร่ ปาเจโร่16ถ้าเป็น ตัวเดียวกันคาเยน 18Z ก็ 135,000 จานเราจะเป็น OS สวัสดีครับเสี่ยณัฐชัย เสี่ย พรชัย เสี่ยบอยสวัสดีครับ เสี่ยอนุรุต อมรรัตน์เสี่ยวาทิน เสี่ยสมศักดิ์สั่งแล้วครับเนี่ยเจ้าของใหม่ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ เป็นไงครับวันนี้เมื่อกี้ไปลองรถ ต้องโดนหลังใช่ไหม <laughs> นะบอกตั้งแต่แรกบอกแล้วไง แต่คิดว่ามันไม่ใช่แต่วันนี้รู้แล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลย <laughs> เสี่ยวาทินสวัสดีครับเสี่ยสมศักดิ์ เสี่ยบอยณัฐวุฒิเสี่ย โอเสี่ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับเสี่ย THXCH ช่างก๊อฟสวัสดีครับใส่อันผาดงบเท่าไหร่อันผาดถ้าเป็นตัว เบรกมือไฟฟ้าก็ 175,000 ครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้า สวัสดีครับเสี่ยกิติศักดิ์เสี่ยสามสวัสดีครับเสี่ยสุชาว เสี่ย วุฒิชัยวุฒิธานัยวิชิตนัย สวัสดีครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ก็สีสันไม่ต้องห่วงฮะเลือกกันได้ตามใจปรารถนา สวัสดีครับเสี่ยอัศมน ของดีครับมันไม่แพงครับเบรก ชีวิตเราแพงกว่ามันเยอะ เนี่ย ไดแบบด้านๆเลยครับ <laughs> พระเบรกเราจะจัดเป็น Nexter Pro ฮะ คันนี้รับโฟ สวัสดีครับ เสี่ยนิรุต ทำได้ฮะเราทำเข้าหารถทุกรุ่นฮะ เราไม่ได้ทำรถเข้าหาอุปกรณ์เราทำอุปกรณ์เข้าหารถ กลับขึ้นมาเป็นแผ่นเพจฮะอย่างกรณีรถคันนี้รุ่นนี้ เนี่ยฮะ ทำขึ้นมาเป็นแผ่นเพจ เพื่อจะยึด adapt เข้าหารถฝรั่งเขาเรียก adapt เข้าหารถ ครับขอบพระคุณครับมีใครสงสัยอะไรถามได้นะครับ สวัสดีครับเสี่ยสุทธิพงษ์ เสี่ยนิรุตสวัสดีครับ ก็ครับยินดีครับน้อมรับคำสั่งครับเสี่ย สุทน สวัสดีครับเสี่ยพานุพันธ์ เสี่ยมโน เสี่ยเหลิม สวัสดีครับ ก็ ใครขาดเหลืออะไรก็มาได้นะฮะ ใครมีหน้าแล้วขาดหลังก็มาได้ใครทำแล้วยังไม่จบไม่สวยไม่สบายใจขับไม่สนุกก็แวะมาดูได้นะเราดูได้ สวัสดีครับเสี่ยนิก เสี่ยที ก็ เหมือนเดิมฮะ น็อตเราก็ให้เป็นสแตนเลส ถ้าใครเขา คิดว่าน็อตสแตนเลสมันกรอบมันหักง่ายไม่ฮะ เพราะว่าเวลาที่เขารับน้ำหนัก มันเป็นแนวตรง เขาแค่ล็อกให้มันอยู่กับที่ แล้วมันไม่เป็นสนิม ที่แน่ๆมันไม่เป็นสนิม น็อตดำมันเป็นสนิม สวัสดีครับเสี่ยเฉลิมชัยเสี่ยบิ๊กบังสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ อ๋อเสี่ยปิ๊งเสี่ยปอ สวัสดีครับเสี่ย พ่อมสวัสดีครับเสี่ยอมรรัตน์ จองคิวขึ้นงานนานไหม เวลานี้ประมาณ3 อาทิตย์ฮะติดตั้งวันเดียว ติดตั้งวันเดียวเสร็จ รถรุ่นไหนครับ ที่ สวัสดีครับเสี่ยตีเล็ก ก็งานเราจะเป็นคัสตอมฮะ พอมีงานมาสั่งมาเราถึงจะทำ เราจะไม่ทำไว้ล่วงหน้าเราจะไม่ได้ใช้ กองกำลังผสม เราจะทำคันต่อคันไปเลย มีงานก็ มีออเดอร์ถึงจะเริ่มทำ เราจะไม่มีประเภททำมาแล้วหยิบมาผสมฮับของเราหน้าตาแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนคันไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เหมือนกันเองด้วย ไปจอดที่ไหนก็ มีความภูมิใจได้ในตัวเอกลักษณ์ของตัวเอง สวัสดีครับเสี่ย ตุ๊ก เสี่ยอมรรัตน์ รีโวก็ได้ฮะตอนนี้ประมาณ3 อาทิตย์เนี่ยฮะติดตั้งวันเดียวเสร็จฮะ ข้างในก็จะเป็นเบรกมือเหมือนอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูฮะ เขาประกอบเข้าไปแล้ว เรียงพระเบรกแล้ว กำลังเซ็ตพระเบรก พระเบรกก็จะเซ็ตแบบเต็มเต็มเลย ไม่ แลบไม่ล้น จะพอดีพอดี ข้างหน้าก็จะเบียดเบียดหน่อยฮะพระเบรก เนี่ยฮะ พอเราขยับขึ้นมานิดนึงก็พอดีเลย ข้างล่างก็จะพอดี แค่เอาเหล็กออก ต้องเอาเหล็กออกฮะกันไว้ดีกว่าแก้ เอาเหล็กตรงนี้ออก ส่วนที่ล้น ผ้าเบรกก็เป็นเน็กเตอร์โปรฮะที่เราจัดให้ขาเบรกก็อลูมิเนียม 7075 น้ำหนักเบา ไม่เป็นสนิม แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ถ้าเป็นเหล็กมันก็จะระบายความร้อนไม่ค่อยดี อมความร้อน สวัสดีครับเสี่ยเบล สวัสดีครับเสี่ยคนไม่ใช่ เสี่ยลิชชี่สวัสดีครับ เสี่ย โรมาดอน เสี่ยพิพัฒน์สวัสดีครับเสี่ยแอร์ สวัสดีครับช่างก๊อฟ สวัสดีครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะ สีเลือกได้นะสีเราจะเป็นสี ดูป้องนะสวัสดีครับเสี่ยอะตัน สีจะเป็นสีดูป้องไม่ใช่นกแก้ว สีนี้สั่งได้ครับได้ตามใจปรารถนาเลย ส่วนฮับของเราไม่ต้องห่วง หนาหนาหนา จานก็จะเป็น OS ฮะ ไม่ใช่จาน ที่เอามาตัดดุมแบบที่เขาทำกัน เราไม่ลด ต้นทุนมาทำราคาแข่ง ของเราจะเน้นที่ประสิทธิภาพ สวัสดีครับเสี่ยสมเกียรติ ชุดดิสหลัง Fortuner เวลานี้ถ้าเป็น ปกติ ชุดปกติก็อยู่ประมาณอยู่ที่ 32,000 ครับเป็นผ้าเบรกโปร แล้วก็ถ้าเป็นแผงใหม่ก็เพิ่มอีก 7,000 สวัสดีครับเสี่ย เผาสิทธิ์ เสี่ยเทียนชัยสวัสดีครับเสี่ยไกรสอนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ก็ พออยู่ในรถแล้วจะยิ่งสวย แต่มันต้องสมดุลนะฮะ อย่าลืมสมดุล เบรกจะเล็กจะใหญ่ขอให้สมดุลสวัสดีครับเสี่ยเสก อย่างเช่นคันนี้ไม่สมดุลเพราะตอนแรกทำแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ทำแต่ข้างหน้าอย่างเดียวก็เลยเจอปัญหาเรื่อง วิ่งไปแค่ไม่กี่หมื่นโลต้องมาเจียจาน ไม่กี่หมื่นโลเน้นนะที่อื่นเขาจะกี่พันโลผมไม่รู้ จะหมื่นกี่หมื่นโลไม่รู้ ขาเนี่ยอลูมิเนียม7075ถอดมาเมื่อไหร่ก็ สีสันก็ยังดีอยู่ แข็งแรง ไม่ต้องห่วง คันนี้มาสั่งแล้วฮะข้างหลัง เพราะว่า มันไม่สมดุลเลยต้องสั่งหลังเพิ่มอีกชุดหนึ่ง สวัสดีครับเสี่ยเสกบุรพาเสี่ย จักริน สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับเสี่ย จักรินมีอะไรที่สงสัยถามได้ครับเสี่ย ชัดพา เสี่ยเบนซ์สวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ย วรชัย คือฮับเราทำได้ฮะ ต้องการแบบไหนก็ว่ามา สวยแถมให้ แต่ความแข็งแรงไม่ต้องห่วงฮะ จานก็ไม่ได้โชว์ฮะ แต่บอกให้ว่าเป็นถ้าจานหลังนี่จะเป็น3ชิ้น1ใบจาน2ฮับ3เบรกมือ เนี่ยฮะทำชุดเบรกมือเข้าไป รับโฟ จะยากนิดนึงแต่ก็ทำ ไม่ใช่มิต้าฮะใหญ่ๆจะทำแต่เล็กๆไม่ของเราจะเล็กจะใหญ่ทำหมดของเราไม่ใช่มิต้า <laughs> สวัสดีครับเสี่ยวัชรินทร์ วัชริศ เสี่ยต้นสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยต้นเสี่ยกิติพงศ์สวัสดีครับเสี่ยปัง เสี่ยแป้งนะสวัสดีครับ เสี่ยสุภลักษณ์สวัสดีครับ ขอคันนี้ใส่มาแล้วหน้าหลัง ใส่เป็นวินวูดฮะแต่ว่ามันไม่สมกับขนาดรถ เพราะรถคันนี้น้ำหนักเขาไม่ธรรมดา ขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยฟอร์ดที่6ฮะน้ำหนักเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใส่เบรกที่ไม่สมดุลมันก็เสียตังค์หลายรอบหน่อย สวัสดีครับเสี่ยดำรงฤทธิ์ เสี่ยป๊อปปี้สวัสดีครับ เสี่ยแป้งสวัสดีครับ ก็เป็นไงครับH1 เสี่ยแป้งเป็นยังไง H1 ประทับใจหรือว่ามีอะไรต้องแก้ไขมั่งครับ สวัสดีครับเสี่ยสันติ อันนี้สายจะเป็นเฮลฮะ สายเราไม่ใช่สายเราจัดได้ทุกหมดนะฮะ โอ้ขอบพระคุณมากครับเสี่ยแป้ง ก็ใช้ดีก็อย่าลืมนะ ทุกๆ 20,000 โลเอามาเช็คด้วยสวัสดีครับเสี่ยอำนาจ เสี่ยต้นขอบพระคุณมากครับที่ช่วยแชร์ มีอะไรดีๆก็ช่วยกันแชร์เผื่อเพื่อนกันความปลอดภัยครับ มีใครสงสัยอะไรถามได้นะครับ เสี่ยณัฐการสวัสดีครับเสี่ย โฟนิกสวัสดีครับ พระเบรกเราให้พระเบรกนิกเตอร์โปเลยครับไม่ใช่ไม่กักเอาไว้ฮะ ไม่ต้องว่าเล่นตัวถูกเท่านั้นตัวแพงเท่านี้ไม่ต้องนะม้วนเดียวไปเลย คัดสรรแต่ของดีๆจานจะเป็น OS สวัสดีครับเสี่ย วีระเสี่ยวสุธา เสี่ยแขกโอ้ ครับ สวัสดีครับเสี่ยแขกหล่อกระจาย สวัสดีครับเสี่ยสุทินถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยสวัสดีครับเสี่ยอมรเทพ ก็มีอะไรสงสัยถามได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเดี๋ยวผม จะไปดูงานแล้ว สวัสดีครับเสี่ย เจตลินเจตลิน เจตสลิน สวัสดีครับ มีอะไรก็ถามได้นะครับใครสงสัยอะไรถามได้ ถ้าไม่มีใครถามเดี๋ยวผมไป ดูงานต่อนะครับ สวัสดีทุกท่านขอให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดโรคปลอดภัยเดินทางก็แคล้วคลาด พยานอันตรายทั้งปวง ปลอดภัยจากโรคระบาดสวัสดีครับเสี่ยวันชัย เข้ามาที่หลังดูย้อนหลังหน่อยนะครับมีอะไรดีๆฝากไว้สวัสดีครับเสี่ยณรงค์ ครับ ยังไงดูย้อนหลังกันหน่อยนะครับ มีอะไรฝากไว้มีอะไรสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีทุกท่านครับ